สวัสดีครับ สาระพันคลิปเรามาต่อกัน รีเพย์โซนิคนะครับ ช่วงนี้เป็น วงจรไฟฟ้านะครับ <coughs> ที่ให้ดูตรงนี้เป็นการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากโซนิคนะครับหวังว่าคงไม่มีปัญหา โซนิคออกมาหลายปีแล้วนะครับ ในเรื่องของขออนุญาตใช้ภาพนะครับกับ Honda ไม่ห่วงนะครับ รถเขาถึงขายดิบขายดี คอยหัวเทียนอยู่ตรงนี้นะครับ field coil อยู่ตรงนี้ pulser coil ก็อยู่กับ field coil นะครับ วงจรที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นวงจรจุดระเบิดนะครับ มันก็เลยต้องมี pulser coil เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นคอย ส่งสัญญาณกำหนดตำแหน่งจุดระเบิดนะครับ ให้กล่อง CDI ส่งข้อมูลไปให้กล่อง CDI นะครับ กล่อง CDI อยู่ตรงนี้ คอนโซลด้านซ้ายปิดอยู่นะครับ คำเตือน <laughs> คำเตือนหากรถโดนจับไปจอดไปนอนที่โรงพักนะครับ เป็นที่หมายตานะครับ กล่องโซนิกกรุณาถอดออก เอากลับบ้านเลยนะครับ ถอดออกเลย พวก ขอผู้หมวดขอพี่จ่านะครับ ถอด แบตเตอรี่ถ้ามันเก่าก็เอาไว้ ถ้ามันใหม่ก็ถอดกลับบ้านด้วยนะครับ ถอดกล่องไปด้วยนะครับ โดยประสบการณ์ เคยพาเจ้าของรถไปติดต่อรับรถที่โรงพักนะครับ จอดประมาณ1 อาทิตย์นะครับ หายกล่องนี้1,000 กว่าบาทนะครับ ก็จะเอาไปแปลงวัยรุ่นจะเอาไปแปลงใส่เวฟใส่อะไรนะครับ ถอดกลับบ้านนะครับ มาดูวงจรจุดระเบิดกันครับ อันนี้คือวงจรจุดระเบิดของโซนิคที่ Honda ออกแบบ มานะครับ เป็น DC CDI นะครับ การ จุดระเบิดด้วย ไฟกระแสตรงนะครับ ว่ากันว่าให้แรงม้าสูงเผาไหม้หมดจดนะครับ แรงเคลื่อนดี นะครับ เริ่มจากอัลเทอร์เนเตอร์ผลิตไฟ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ แสงสว่างก็จะออกเป็นไฟ ชาร์จครับ ไฟแสงสว่างนะครับ แล้วนี่ก็จะต่อไปไหนครับ ต่อไปที่แผ่นชาร์จ regulator rectifier นะครับ แล้วก็วกกลับมาชาร์จสายสีขาวนี่ครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็ ถ้าแบตเตอรี่เสียล่ะ วงจร CDI จะเอาไฟมาจากไหน สายสีขาวนี่ นะครับ เขาก็จะต่อ ไป ก่อนที่มันจะชาร์จลงแบตใช่ไหมครับ มันจะมีจุดร่วมอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นแบตเตอรี่เสื่อม แบตเตอรี่เสีย ถอดแบตเตอรี่ออกก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าที่ออกจากแผ่นชาร์จเป็นไฟ DC 12 โวลต์เหมือนกันนะครับ มีจุดร่วมก่อนที่จะผ่านฟิวส์ 15 แอมป์จะชาร์จลงแบตนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่วาดให้ดูเดี๋ยวจะงง แต่ผมพูดเสริมให้นะครับว่า แบตเตอรี่ไม่มีแล้วเอาไฟมาจากไหนก็คือเวลาเราคลิกสตาร์ทเนี่ย นะครับแบตเตอรี่เสื่อมสภาพไม่เก็บไฟไม่เก็บไฟนะครับ ไฟจากเครื่องยนต์ก็ประมาณ 9 โวลต์ 10 โวลต์นี่แล้วแต่รอบเครื่องนะครับ ก็เพียงพอที่กล่องจะทำงานนะครับ สายไฟที่เกี่ยวข้องกับกล่อง CI รุ่นนี้ มี 4 เส้นนะครับ เอาทีละเส้นนะครับ เอาเส้นเข้านะครับ เส้นเข้ามาไฟมาเลี้ยงนี่นะครับ ไฟจากแบต จากแผ่นชาร์จเนี่ยครับ ก็จะวิ่งไปที่สวิตช์กุญแจ สวิตช์จุดระเบิดนะครับ สวิตช์กุญแจนั่นแหละครับ เปิดกุญแจปุ๊บมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ไปที่กล่องเลยนะครับ อันนี้คือไฟเลี้ยง อย่างที่บอกเมื่อกี้แบตเตอรี่เสื่อมนี่ก็จะไฟจากเครื่องยนต์เนี่ยครับ สายสี ที่ ผลิตไฟที่แผ่นชาร์จ จากแผ่นชาร์จก็จะต่อมา จุดร่วมตรงนี้นะครับ ก่อนฟิวส์ ที่จะวิ่งลงแบตนะครับ ไฟก็ ไปเส้นเดียวกันไปทิศทางเดียวกันนะครับ ต่อขนานนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าต่อขนาน จากแผ่นชาร์จนะครับ ไม่ใช่จากอัลเทอร์เนเตอร์ อัลเทอร์เนเตอร์มันเป็นไฟกระแสสลับนะครับ ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย จากแผ่นชาร์จซึ่งไม่มีรูปให้เห็น นะ เอา ให้เข้าใจ เอาง่ายๆ ถ้ามันติดยากนักไปหาแบตมาใส่แบบนี้นะครับ พอถอดแบตออกแล้วเครื่องยนต์ดับก็ไล่สาย ดูแผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จมีปัญหา ก็เปลี่ยนแผ่นชาร์จตามไปนะครับ แบบนั้นนะครับ เอาเข้าใจ เอาให้เข้าใจตามนี้นะครับ ต่อไป วงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็คือกล่อง CI มันจำเป็นจะต้องมี ground นะครับ สีเขียว Honda ground Honda สีเขียวนะครับ ต่อลงโครง โยงหากันหมดนะครับ นี่ ต่อไป ไฟสัญญาณ Pick up coil นะครับ Pulser coil นะครับ นี่นะครับ ที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์ สีสายคือน้ำเงินเหลืองนะครับ น้ำเงินคาดเหลืองนี่นะครับ ไฟออกมา 3 โวลต์ 4 โวลต์ 5 โวลต์ แล้วแต่รอบนะครับ ผมเคย เวลาเราจะเช็คเนี่ย เครื่องมือที่ผมแนะนำให้นะครับก็คือ LED หลอด LED หลอดไฟ LED หลอด ละบาทตัวละบาทนะครับร้านอิเล็กทรอนิกส์ ทั่วไปนะครับ หวังว่าจะรู้จักนะครับหลอด LED ตัวละบาท สีอะไรก็ได้นะครับขั้วไหนก็ได้นะครับเพราะว่าไฟมันเป็น AC ขึ้นมาใหม่ๆก็ขึ้นมาเป็น AC นะครับ สายหนึ่งจิ้มเข้าไป ขั้วหนึ่งของหลอด LED มี2ขานะครับ แอโนดคาโทด ขาไหนก็ได้นะครับจิ้มเข้าไป สายน้ำเงินเหลืองนะครับ อีกขาหนึ่งก็ต่อลงกราว การตรวจเช็คนะครับแล้วคลิกสตาร์ทหลอด LED ต้องกระพริบเป็นจังหวะเพราะว่ามันมีแถบตัดผ่านแถบหนึ่งนะครับ มันไม่กระพริบยาวนะครับมันมีแถบแป๊บแป๊บแป๊บ ตัดผ่านตรงนี้เป็น ขดลวดพันรอบแม่เหล็ก นะครับแล้วให้เหล็กตัดผ่านนะครับเกิดไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ฟินคอยเนี่ยพันรอบเหล็กอ่อนแล้วเอาแม่เหล็กตัดผ่าน ตัวนี้พันรอบแม่เหล็ก เอาเหล็กตัดผ่านนะครับสลับกัน ขึ้นมาเป็นสายน้ำเงินเหลืองถ้ากระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บก็คือ pulser coil โอเค ไม่ขาดไม่ ชำรุด เอามัลติมิเตอร์วัดมองไม่ทันนะครับมันไฟมันน้อยนะครับ3โวลต์4โวลต์ก็เลยใช้ LED มองด้วยตานะครับ น้ำเงินเหลือง pulser coil Honda ก็ส่วนมากรุ่นเก่าๆก็จะใช้สีนี้น้ำเงินเหลืองนะครับเข้าไปที่กล่อง เช็คเสร็จสับ ว่ามันไม่ขาดเข้าไปในกล่องแล้วได้3เส้นแล้วนะครับ ต่อไปขาออกครับ ขาออกเป็น ดำเหลืองนะครับ ไปคอยหัวเทียน ไฟออกมาประมาณ100 กว่าโวลต์นะครับ ไม่สัมผัสนะครับ ไม่สัมผัสโดยตรง ไปคอยหัวเทียนใน100 กว่าโวลต์ไม่พอนะครับต้องไปแปลงขึ้นก็คือคอยจุดระเบิดคอยหัวเทียนเนี่ยครับ คอยหัวเทียน แปลงขึ้น 2-3 หมื่นโวลต์นะครับ ลงกราวในตัวคอยเขาออกแบบมาลงกราวในตัวขันน็อตตรงที่ขันน็อตคอยนั่นแหละครับลงกราวโครง แล้วก็ไปกระโดดที่หัวเทียนในห้องเผาไหม้นะครับ ถ้าไม่แปลงขึ้นมันไม่มีแรงกระโดดในห้องเผาไหม้ซึ่งมีแรงอัดสูงนะครับ ง่ายไหมครับอันนี้คือวงจรจุดระเบิดมีแค่นี้นะครับ ทั้งคันดำเหลืองมันก็จะมีเส้นเดียวนะครับทั้งคันรถทั้งคัน ดำเหลือง ดำเหลืองก็พันเสื้อคอยเส้นเดียวเส้นเดียวเฮ้ยน้ำเงินเหลืองเห็นไหมครับจำผิดพูดผิด น้ำเงินเหลืองก็เส้นเดียวนะครับ จาก อัลเทอร์เนเตอร์ไปหากล่องสีแดงนี่ก็ยาวเป็นเมตรเหมือนกันนะครับเส้นนี้น้ำเงินเหลือง แต่สายไฟเขาก็วายสายมาดีนะครับโอกาสจะขาดในไม่เจอนะครับโซนิกไม่เจอปัญหาสายขาดใน สำหรับคลิปนี้ก็ได้วงจรจุดระเบิดไป นะครับ ก็คลิปหน้าก็จะวงจรอื่นไปเรื่อยๆนะครับให้แยกออกมาแบบนี้จะเข้าใจน่าจะทำให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับแล้วแก้ปัญหาให้ตัวเองได้นะครับทำมาหากินนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์พบกันใหม่วงจรไฟโซนิครีเพย์โซนิค นะครับคลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ